บอกหน่อยว่า สูตรในการหมักนี่ประกอบด้วยอะไรบ้าง ถ้าไม่สงวนลิขสิทธิ์อย่างยิ่งยวดบอกมาเลย
บ้านๆครับผม
บ้าน
กระเทียมเอ้ยพริกไทยใบมะกรูดตะไคร้
ๆนี่หลักฐานใบมะกรูด
ซอสหอย
ฮะ
ซอสหอย
ซอสหอยไม่ต้องบอกยี่ห้อนะไม่ต้องโฆษณา
ครับผม น้ำตาลนิดหน่อยแล้วก็น้ำมันพืช
แล้ว คละเคล้าคลุกให้ทั่ว
หมักไว้
ใช้เวลา
3-4 ชั่วโมง
3-4 ชั่วโมงตอนนี้เที่ยงยัง
ใช่ครับ
ประมาณ เที่ยง
เที่ยง 2 นาที
เที่ยงพอดีเที่ยงพอดีก็นู่นแหละตอนเย็นพอดี
ครับผมตอนเย็นพอดี
สัก4 โมง 5 โมงเย็น
ครับผม
แดดร่มลมตก
ไก่อบปี๊บ
แล้วคอยมาดูผลงานกันต่อไป อันนี้คือ
หอยจุ๊บหรือหอยขมครับผม
หอยขมเอ้า
จากขอนแก่น
จากขอนแก่นอ้าวทำไมมาไกลซะหรอ โอ้นี่ ซื้อมาหรือว่าไปงมมาเองนี่
เขามาให้ครับผม
เขามาให้โอ้กำลังแค่ แล้วในที่สุดแล้วนี่จะไปเป็นเมนูตอนไหนนี่
<laughs> ตอนเย็นนะ
เย็นนี้ โอ้
<laughs>
จะได้แปรสภาพใช่ไหม
ครับผม
โอ
แกงหอยจุ๊บ
้ จุ๊บต้มจิ้มน้ำพริกเปรี้ยวๆส้มๆแน่นอนเลย
ครับผม ครับผม
คอยติดตาม
ครับผม
ตอนต่อไป
ครับผม
ยิ่งละเอียดยิ่งดี เขาก็เครื่องอย่างดีเลย
ใช่ <chuckles>
กบเขียดมันจะอร่อยก็ตอนฝนนำหนึ่งนี่แหละเลยจากนี้ไปแล้วก็หายอร่อยแล้ว
ใช่ เนาะ
หายมันว่าใส่กระชายใส่ไทยอ่อน
โอ้ก็ใส่ผักชีลาวน่ะ <chuckles> ปลาร้าบอง
ล่ะสับอีกสามตัว สามตัวก็เต็มเขียงเลยนะใช่ไหม <chuckles>